อ่ะ เออเดี๋ยวจะแจกแมกมาน้องเขาดีกว่านะ เดี๋ยวจะแจกเออเดี๋ยวจะแจก โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีสวีดัสชาววัยรุ่นราเพเลสุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับพบกับพี่อีกแล้วนะครับวันนี้พี่พี่จะมาทำคลิปแจกผลให้ FC ใครที่รู้จักพี่นะครับสมมุตินะพี่สุ่มเซิร์ฟไปแล้วแบบมีคนไทยที่รู้จักพี่พี่ก็จะแจกผลเขานะครับทุกคนถ้าทุกคนพร้อมไปดูทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กันด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของพี่นะน้องๆพร้อมไปดูแล้วก็ไปดูกันเลย Let's go
หากใครสนใจกดเกมพาสแนะนำร้านนี้เลย Nekobux shop ยังมีบริการกดผลเรทคุ้ม ๆ และกดเกมพาสแมพต่าง ๆ ทั้งแมพ Blox Fruits และแมพ King Legacy ลิงก์ก็อยู่ใต้คลิปเหมือนกันนะ
มาครับทุกคนพี่ก็ได้ทำการย้ายเซิร์ฟมาในเซิร์ฟนี้แล้วนะครับทุกคนแล้วก็มีคนไทยด้วยนะทุกคนอ่าคนไทยก็จะมีใครบ้างอ่ะโอ้โหมีเยอะเลยอ่ะ เฮ้ยเหมือนเซิร์ฟนี่มีแต่คนไทยนะอ่าพี่จะมาดูนะว่าอ่าเขาน้องๆเขาจะรู้จักพี่หรือเปล่าถ้าน้องๆเขารู้จักพี่อ่าพี่ก็จะแจกผลของน้องเขานะครับทุกคนมาครับทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะลองถามพวกเขาก่อนว่าพวกเขาอยู่ไหนอ่า พี่จะลองถามแบบอ่าเด็กเด็กอ่าพี่จะลองถามแบบอ่าแบบเด็กๆก่อนนะทุกคนอ่ามี คนไทย ไหมครับพี่จะลองถามกันก่อนนะว่าจะมีไหมถ้ามีพี่จะนี้นะ อ่าพี่จะมาลองดูนะว่าจะมีคนไทยไหมถามแบบอ่าตอนที่พี่เข้าไปอ่ะจะมีแบบพวกอ่าเด็กๆชอบแบบพิมพ์พิมพ์มาถามแบบเนี้ย อ๋อนี่ครับมีเฮ้ยไอ้นี่มันบอก no Thailand มันบอก no Thai อ๋ออะไรเนี่ยเฮ้ยมันมันมันมีคนรู้จักพี่อ่ะดูดิหนึ่งคนน่ะ อ่ามีคนไทยอ่ะแป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะลองถามแบบนี้นะ อ่าทุกคน อยู่ไหนครับอ่าพี่จะลองถามดูนะทุกคนว่า เขาอยู่ไหนนะ เออพี่จะลองถามดู เออเอาอยู่ไหนเฮ้ยอยู่ไหมอะไรเนี่ย เออพี่นึงพี่พี่ใหม่ก่อนทุกคน อยู่ ไหนครับ ทุกคนอยู่ไหนครับ อ่าพี่จะลองถามดูก่อนนะอ่าเผื่อเขาแบบอ่าน้องๆแบบเขาแบบอ่าจำชื่อไม่ได้อาจจะจำแบบอ่าตัวละครพี่ได้ก็น่าจะดีนะทุกคนอ่ะนี่นะทุกคนอ่าน้องๆเขาก็ได้ตอบอ่า ตอบไปที่เรียบร้อยนะอ่ามีคนคนหนึงอยู่เกาะมารีนะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขออ่า teleport ไปก่อนนะครับแป๊บนึงเฮ้ยทุกคนพี่ก็ไม่ได้มาทำการถึงเกาะมารีนแล้วก็พี่ก็เห็นแบบอ่าคนตีเจ้าเลยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะขอไปแจมด้วยนะทุกคน ดูดิเอ้ยเดี๋ยวพี่จะขอไปแจมก่อน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โห หน้าจอมันแบบโอ้ยโคตรดำเลยอะว่าจะมาหาคนเดี๋ยวเจ้าเกิดก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวขอตีเจ้าก่อนนะทุกคนแป๊บนึงเอ้ยมันไม่โดนอะ skill ไม่โดนเลยอะ ปึ๊บปึ๊บอุ้ยแต่เสียงมันดังเกินไปเนี่ยพี่ว่าเนี่ย เสียงอันนี้พี่น่าจะดังไปหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวจะขอแบบอ่าปิดเสียงก่อนนะครับทุกคนแป๊บนึงนะมาครับทุกคนพี่ก็เลยทำการปิดเสียงแล้วก็มีน้องๆเขาตีตายแล้วนะ อ่าน้องคนนี้อ่าน่าจะเป็นคนไทยเนี่ยพี่ดูจากการแต่งตัวแล้วอ่ามีพระมีอะไรเนี่ย อ่าน่าจะคนไทยนะ ดูนะเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะพิมพ์อะไรหรือเปล่า อ่าเมื่อไหร่จะวันพรุ่งนี้ดูดิอ่ามีคนแอร์มาทุกคน อ่าไอ้นี่บอกเกาะมนุษย์เงือกให้ไม่ช่วยเตียรองเหรออ่าดูนะทุกคนสองอ่าสองคนนี้จะมีคนแบบรู้จักพี่หรือไม่อ่าทุยแล้วจะมีคนแบบอ่ารู้จักพี่หรือเปล่าสองคนเนี่ย ดูนะอ่าจะมีคนรู้จักพี่ไหมเนี่ยอ่ะอะไรเนี่ยดูดิไม่ไม่มีใครทักทายพี่เลยอ่ะ อ่าพี่ว่าจะให้ผลอ่าคนที่แบบทักทายว่าอ่าเฮ้ยคนดังมาไม่งั้นก็เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอ่าพี่โฟมาหรือเปล่าน่ะเนี่ยถ้าแบบทักทายอย่างนี้พี่ก็จะให้เขาแล้วนะครับอันนี้คือแบบอ่าไม่มีใครทักทายพี่ในเซิร์ฟเลยอ่ะว่าจะแบบอ่าแจกผลมังกรซะหน่อยอะ ดูดิอันนี้น่าจะเป็นคนไทยได้สองตัวเนี่ย น่าจะเป็นคนไทยแต่ไม่มีใครแบบทักทายพี่เลยอ่ะ อ๋อชิบหายละดูดิทุกคนมีคนเปิด มาครับทุกคนพี่ก็ได้ย้ายเซิร์ฟแล้วก็อ่าไคโดก็เกิดด้วยนะแล้วก็เออพี่อ่าพี่เจอคนไทยด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะลองถามแบบอ่าว่าแบบ อ่า มี คน ไทยไหมครับพี่จะลองแบบอ่าถามแบบนี้ดูนะทุกคนว่าจะ <laughs> ว่าจะแบบมีคนแบบรู้จักหรือแบบอันนี้ดูอ่ะถ้ามีแบบมีคนรู้จักคือพี่แจกเลยอ่ะไอ้มังกรไอ้แม็กมาดูดูนะทุกคนผลที่พี่มีนะอ๋อผลที่พี่เอาไม่ใช่ไม่ใช่ดูนะผลที่พี่มีดูดิโอ้มังกรอะไรไม่รู้เฮ้ยหลายอย่างอ่ะ อ่ามีเฮ้ยมันบอกน้องเขาบอกว่ามีแต่ไม่รู้ว่าน้องเขาอยู่ไหน อ่า แป๊บนึงนะครับพี่จะลองถามเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยว ทุกคน อยู่ไหนครับ เอ่อทุกคนอยู่ไหนครับน้องเขาอยู่ไหนเนี่ย เผื่อพี่จะลองแบบอ่าไปดูใกล้ๆมารินฟอร์ดเฮ้ยอยู่มารินฟอร์ดใกล้ๆเลยนะทุกคน มาครับทุกคนพี่ก็ได้ทำการมาถึงเกาะมารินฟอร์ดแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขอปิดเอาปิด พี วี พี ก่อนนะเดี๋ยวมันจะมีมีคนมาบวกกันมีอะไรมา fight กัน ดูนะพี่จะมาดูนะว่าจะมีมีคนรู้จักพี่หรือเปล่าเนี่ย พี่ว่าน่าจะไม่มีคนรู้จักพี่นะ ดูดิอ่าคือตอนนี้ไม่มีใครรู้จักพี่เลยอ่ะ เออน้องคนไหนเนี่ยเออน้องคนนี้ก็ไม่รู้จักไม่มีใครรู้จักพี่เลยอ่ะ เฮ้ยเกินไปเปล่า เนี่ยโอ้ไม่มีใครรู้จักพี่เลยอ่ะโอ้โหโคตรต่อทุกคนดูดิ เออเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ก็ขอขอย้ายเซิร์ฟก่อนนะครับทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวจะขอย้ายเซิร์ฟไปหาคนเดี๋ยวอ่าที่มีคนไทยก่อนนะทุกคน เดี๋ยวจะขอย้ายไปอีกเซิร์ฟนะมาครับทุกคนมาอยู่กับอีกเซิร์ฟหนึ่งนะทุกคนโอ้พี่ย้ายเซิร์ฟหามาแบบโคตรเยอะหาไอ้พวกที่แบบอ่ามีคนไทยอ่ะเผื่อแบบจะมีแบบใครรู้จักพี่บ้างแต่ อ่าไม่มีเลยอ่ะดูนะจะมาดูนะอันนี้คือมีแต่คนไทยนะ ไม่รู้นะว่าอ่าน้องเขาจะรู้จักพี่หรือเปล่า อ่าคือน้องเขาทำอะไรไม่รู้อ่ะ คือเออไม่รู้นะว่าเขาน้องเขาจะรู้จักหรือเปล่าน่าจะไม่รู้จักนะพี่ว่าเนี่ย เอาใครมันอ่าแอร์ไลน์เนี่ยแล้วก็ใครเนี่ยโอ้โห ใครเนี่ยดูดิทุกคนใครอ่ะ ใครวะเพื่อนในเกมเนี่ยเดี๋ยวว่าจะปิดอันนี้อยู่ คือแบบจะมีคนรู้จักหรือเปล่าเนี่ย ดูนะครับถ้าแบบมีคนรู้จักพี่ก็จะให้ผลครับ แต่ถ้าไม่รู้จักก็ไม่เอาไม่ต้องเอานะครับ อ่าคือน้องเขาพิมพ์แหละ น้องเขาไม่ได้พิมพ์อะไรเลยนะครับทุกคน คือน้องเขาไม่ได้พิมพ์อะไรเลยนะ เออเหมือนพี่เห็นเจ้าทะเลหรือเปล่าเนี่ย เจ้าทะเลไปอยู่อะไรตรงนั้นนะ โอ้เจ้าทะเลมันเป็นไอตัวนั่นไอมันอยู่ ข้างๆเกาะอาซันจิ เจอคนที่จะมาดูนะว่าจะมีคนรู้จักพี่หรือเปล่า ถ้ามีคนรู้จักพี่ก็ถือว่าดีสัสๆนะ อ่าอันนี้คือเพื่อนพี่ในเกมนะแต่ไม่รู้นะอีกคนคือใคร อ้าว เอ้ยมีคนรู้จักเฉยใครเนี่ยไม่ใช่เพื่อนในเกมนะทุกคนไอ้นี่มันใครเนี่ย เค เอฟ ซี เอ่อพี่อะไร อะไรอะไร พี่โฟนอะไรอ่ะ เอ่อนึงนะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะถามแบบอ่า step เดิมครับ มี คนไทยไหมครับ เออเดี๋ยวพี่จะมาถาม step เดิมๆนะครับ <laughs> อ่า step เดิมๆดูนะ คุณคุณนะเฮ้ยเหมือนเหมือนเหมือนจะจำได้หรือเปล่าไอ้เนี่ย อ่าเหมือนเหมือนจะจำได้เหมือนเหมือนเหมือนจะจำได้หรือเปล่าเฮ้ยไอ้นี่มันจำได้ป่ะเฮ้ย ดูดิมันบอก เอฟ ซี อ่ะดูดิทุกคน เฮ้ย เฮ้ยได้ไงอ่ะ อ่าพี่โบสุ่มได้ได้ตอนอ่าสุ่มได้ผลหมีตอนเช้า ว้าวเฮ้ยเกิน เฮ้ยดูดิทุกคนคือแบบมีคนรู้จักพี่นะ เฮ้ย มีคนรู้จักพี่เฉยไอเนี่ยรู้จักไอเบคอนมันทักทายก่อนเพื่อนเลยนะอ่ามันมันทักทายก่อนอ่าน้องเขาทักทายก่อนทุกคนนะเดี๋ยวพี่จะแจกผลน้องเขานะ เดี๋ยวพี่จะแจกผลน้องเขานะโอ้โห กว่าจะมีคนทักทายโอ้โหแต่แบบก็แบบนี้เกินแบบ แต่กว่าจะมีแบบคนทักทายพี่ก็ได้จะแจกผลแมกมาก่อนนะเดี๋ยวผลมังกรไว้ที่หลังดีกว่า เออเดี๋ยวจะแจกแมกมาน้องเขาดีกว่านะ เดี๋ยวจะแจกเออเดี๋ยวจะแจกแมกมาดูดิน้องเขาทักทายก่อนนะดูดิทุกคนดูเอานี่ครับใครแบบเป็น เอฟ ซี ก็แบบอ๋อก็จะได้ผลดีๆแบบนี้แหละครับ ดูดิดูดิเห็นไหมเขาบอกว่า เอฟ ซี อ่ะเขาบอกคนแรกเลยนะน้องคนเนี้ยพี่ก็ทำการให้แมกมาเขาพี่บอกแล้วพี่ให้จริงนะทุกคนคือแบบอ่าพี่ย้ายมาสิบกว่าเซิร์ฟแล้วแต่แบบ โอ้โหย้ายมาสิบกว่าเซิร์ฟอ่ะเพิ่งอ่าเพิ่งมาแบบเจอแบบอ่าคนไทยอ่ะดูดิ คือแบบอ่ามีคนไหนบ้างเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย อ่าตัวจริงก็ เอฟ ซี ตัวจริงก็ เอฟ ซี ตัวจริงไหมอ่า เอ่อตัวปลอมครับดูดิโอ้โห ตัวปลอมครับ เอ้ยไอคนไทยเอาไม่ใช่คนไทยอ่าน้องคนไหนวะ อ่าเนี่ยเนี่ยน้องคนเนี้ยดูดิรู้จักพี่แสดงว่า FC พี่จริงนะครับดูดิ เฮ้ยเกินไปเปล่าดูดิทุกคนคือแบบ พี่บอกแล้วครับคือแบบพี่ให้จริงนะครับทุกคนคือแบบ เอ่อคือพี่ให้จริงนะถ้าแบบ ใครรู้จักพี่จริงๆนะเดี๋ยวจะขอย้ายอีกสักเซิร์ฟหนึ่งก่อนนะครับทุกคนอ่าเพื่อจะแบบ อ่าเจอคนไทยนะครับทุกคนเพื่อจะแบบเจอคนไทยอีกนะเดี๋ยวเอาแล้วนะครับทุกคนคลิปก็จะขอจบเพียงเท่านี้ก็คือแบบพี่ว่าจะกะว่าจะแจกผลมังกรนะเพราะว่าพี่แบบสุ่มมาแบบหลายเซิร์ฟแล้วแบบอ่าถึงจะมีคนไทยแต่แบบมีคนไม่รู้จักพี่นะครับทุกคนเออมาครับทุกคนเดี๋ยวคลิปหน้าพี่จะมาแจกใหม่นะเดี๋ยวจะมาทำคลิปแจกใหม่นะอ่าเดี๋ยวรอดูเลยนะครับว่าจะ แจกยังไงนะครับทุกคนเอาละนะครับทุกคนถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe กันด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปพี่นะสำหรับพี่ขอตัวลาเพียงเท่านี้ละครับบ๊ายบาย